ด้วยความเหนื่อยล้า และหิวน้ำ
มีใครอยู่บ้าง มีใครอยู่บ้าง ใครก็ได้ ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย ใครก็ได้ มีใครอยู่บ้าง มีใครอยู่บ้าง สายลม พัดแผ่ว เรี่ยวแรงโรยราง เจ้าดาว อ่อนล้า หูตาเริ่มลาย มีใครอยู่บ้าง
อนิจจาน่าสงสารครับ
ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย
สิ้นพ่อขาดแม่
ใครก็ได้
เหลียวซ้ายแลขวาเหลือแต่เพียงความตายที่วนเวียนอยู่รอบตัวเขา ไร้แม้แต่คนที่จะช่วยเหลือ
มีใครอยู่บ้าง
เขาจะตัดสินใจทำอย่างไรต่อไป
หายใจ ริบหรี่ ไม่มี ที่ไป มันปั่นป่วน ทวงสาย หาใครเมตตา ช่วยข้าด้วย เหลียวขวามองซ้าย นั่นใครตรงหน้า เหลียวขวามองซ้าย นั่นใครตรงหน้า โปรดปราณีเวทนา อย่าหนีไกล ช่วยข้าด้วย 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 ยืนน้ำสังขาร อาหารมาให้ ยื่นน้ำสักขัน อาหารมาให้ ให้รอดพ้นความตาย จะได้บุญ
ช่วยเขาด้วย ไปไม่ได้ ไม่ได้แล้ว
ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะเดินต่อ
ช่วยด้วย
เจ้าดาว
ช่วยเขาด้วย
เสียงใครเนี่ย
ช่วยเขาด้วย
โยม โยมจ้า เลือดโทรมกายเชียว โยม โยมไหวหรือเปล่า
น้ำ
โยม
น้ำ
น้ำเหรอจ๊ะ
อยู่น้ำ
ด้วยความสงสาร
ใครก็ได้
แม่ชีจึงเดินไปตักน้ำ
ช่วยเขาด้วย ช่วยด้วย
ใจเย็นๆนะโยมนะ
น้ำ
แม่ชีเอาน้ำมาให้แล้วจ้ะ นี่จ้ะโยม ค่อยๆดื่มน้ำนะโยมนะ
น้ำ น้ำ
ใครก็ไม่รู้ สงสัยจะถูกทำร้ายมา เลือดโทรมกายมาเชียว ลูกวัดก็ยังไม่กลับมากันเลย ค่อยๆดื่มนะโยมนะ
เพราะความหิวรีบดื่มน้ำจนสำลัก
ค่อยๆนะโยม ถ้าไม่พอเดี๋ยวแม่ชีจะไปเอาน้ำมาให้อีกสักขันนะโยม ใจเย็นๆนะโยมนะ เอาอีกสักขันหนึ่งนะจ๊ะ
หลังจากดื่มน้ำแล้วเจ้าดาว
โยม
หวังเงยหน้าจะขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับ
ดาว
มองเห็นแม่
ดาวเหรอลูก
แม่
ลูกเจ็บมากหรือเปล่า ดาว เจ็บมากไหมลูก
แม่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
แม่อยู่ในสำนักของแม่แล้ว แม่พอแล้วลูก แล้วดาวล่ะลูก พอหรือยัง
ไปเปลี่ยนชุด
ด ปล่อยวางเถอะลูก แล้วใจของลูก มันจะพ้นจากความเครียดแค้น หยุดเถอะลูก
ไปเปลี่ยนใส่ชุดดำแล้วมาเป็นหัวหน้าโจร
อย่าสร้างเวรสร้างกรรมอีกต่อไปเลย พอเถอะลูก
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดไอ้นั่น
ดาว
เอ
ตั้งสติสิลูก
ย มาพูดนำทำมีศีลลืมอดีตหมดสิ้นแล้วหรือยังไง
พอ
พ่อเป็นโจรออกปล้นจี ลำบากกี่ปีพ่อทำไป ให้ลูกเมียได้อิ่มท้องพ่ออดแม่เคยมองกันบ้างไหม
มีสติสิลูก
วันนี้แกมาตายจากแกเคยฝันฝากกับแม่ไว้ แม่กลับไม่สนไม่แย่แส จิตใจของแม่ทำด้วยอะไร
อย่าปล่อยอารมณ์ให้เลยเถิดหยุดเป็นหุ่นเชิดเถิดลูกชายอันสัตว์โลกเป็นตามกรรมลูกเอ๋ยหยุดทำเรื่องเลวร้ายจะพูดหมิ่นมาว่าแม่ลูกเอ๋ยจะแยกกันไปใหญ่ จงกลับเนื้อจงกลับตัวควรถือดอกบัวห่มผ้าไตร
ฟังแล้วมันโกรธสุดจะกลั้นยืนฟังตั้งนานน่าเบื่อหน่าย
ดาว พอเถอะลูก
ไม่ร่วมมือกับกูวันนี้คอยดูมึงตายจะไม่ปล่อยไปลอยหน้านาน
มีสติสิลูก
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุด
ดาว
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยนชุดนะ
ตั้งสติหน่อยสิลูก มันจะเป็นบาปเป็นกรรม
ไปเปลี่ยนใส่ชุดดำ แล้วมาเป็นหัวหน้าโจร
ไม่ลูกหยุดได้แล้วดาว
บอกให้มึงไปเปลี่ยนชุด
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อ้าว